สวัสดีครับพวกเราเป็นทีมนักแสดงจาก Fourever You Part ที่สองนะครับผม
FoureverYou Part สอง
วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ครั้งนี้สำหรับตัวต่อรอเองเป็นครั้งที่สองครับตื่นเต้นมากแล้วก็แบบคนเยอะมาก ครับยังดีใจเหมือนเดิมที่ได้เอ่อรับเชิญมา
เดินมาที่นี่
ครับผม
อืม
อ่า วันนี้มีความสุขมากครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้แบบมีโอกาสมาร่วมงานนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างปีที่แล้วพวกเราก็มากันครบ
ใช่
แต่ครั้งนี้ก็ก็มากันครบแต่ว่าอ่าอาจจะขาดก๊อฟเนาะ
อ่าใช่
ขาดก๊อฟไปคนนึงเสียดายมากแต่ก็ก็ก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมที่ได้มา
งั้นก็แปลว่าไม่ครบสิ
ก็แปลว่าไม่ครบสิเมื่อกี้
ก็แปลว่าไม่ครบ
แป <laughs> ลว่าไม่ครบสิ
จริงมีคนคิดถึงชี
ไปเร็ว
เสร็จแล้ว
อืม
คิดถึงกอบไหม
คิดถึงคิดถึงน้องก๊อฟไปเที่ยวอ้าวอะไรเดี๋ยวไม่ใช่ ครับก็จริงๆแล้วผมเนี่ยมางานนี้ครั้งแรกแล้วกันปีที่แล้วเพิ่งไม่ได้มาวันนี้ก็ได้มาแล้วใช่มาสลับกัน ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทาง มินแม็ก เราถึง M Choice เนี่ยได้ให้เกียรติพวกเราทั้งหมดเนี่ยได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
ได้อ่านบทกันแล้ว
อ๋อใช่
สี่
อ่า
ก็มีการ read through นะครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่ครับ
ใช่ครับผมซึ่งเดี๋ยวจะน่าจะถ่ายทำเร็วๆนี้แล้วนะครับผมอันนี้บอกได้ไหมบอกได้ใช่จริงๆใกล้มากๆแล้วทุกคน
บอกได้พี่หนึ่งบอก
ลองหันขวาดูก่อน <laughs> หันขวาดูก่อน
พี่นิวบอกไปแล้วเมื่อกี้ ไปแล้วว่ามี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 วันมาแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ ใช่คือตอนตอนนี้ได้ตารางในการถ่ายทำเรียบร้อยแล้วครับก็งั้นทุกคนรออีกไม่นานได้ชมกันแน่นอนครับผม
ครับ
อ่ะแล้วเราอ่าน อี พี หนึ่ง อี พี สี่ถูกปะในในที่เราอ่านเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับผมจริงๆคือ
สนุกหรือเศร้าหรือว่าอะไร
คือมันครบรสเลยมีทั้งสนุกมีทั้งเศร้าแล้วก็ความมวลของแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ ผมว่าตัวละครใน part ที่สองมันพัฒนาขึ้นแต่ว่าจาก part แรกคือบางคนอาจจะไม่ได้เจอกันแต่รอบนี้คือได้เจอกันได้พูดคุยกันมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็แบบมันเป็นมวลของกลุ่มเพื่อนที่แบบเราสนิทกันมากขึ้นจริง
ได้คุยอย่างมานี้
ต้นฟ้าที่แน่ๆคือเรื่องอ่าน
ได้คุยบ้าง
คุยเถอะขอร้อง
แน่นอน
ๆอ่า
ใน part สอง
เลิกแล้วเลิกแล้วอัน
หนังสือไม่
โอเค
นี้คือคุยกับไต้ฝุ่นอย่างเดียวตอน
อ่านแล้วโอเค
อ่าได้
นี้
ใช่
คุยแล้วเรื่องอ่านหนังสือ
ใช่ อันนี้คือไม่คุยกับเพื่อนเลยคุยกับไต้ฝุ่นอย่างเดียว
ใช่
<laughs> โอเคโอเคโอเค
<laughs>
ก็คือจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นนอกจาก
ใช่ครับ
ใช่
อย่างเดียว
ใช่
แล้วก็จะมีความอย่างที่บิวบอกก็คือมีความหมู่มวลของเพื่อนๆที่แบบว่ามีความวุ่นวายมากขึ้น
ใช่ครับผม
อืม
มีแบบจริงๆหลายๆคนน่าจะคิดว่าจะเป็นซีรีส์แบบเศร้าๆใช่ไหมแต่ว่าพอได้อ่านจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออมันมีเศร้าจริงๆแต่มันก็มี part ที่มันสนุกด้วยทั้งความรักโรแมนติกแล้วก็ความ comedy ก็มีครับผม
ใช่ครับ
คือสิบคนยังอยู่เหมือนเดิม ทั้งสิบคนคือยังอยู่
อยู่เหมือนเดิมครับอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
แล้วบทบาทของแต่ละคนเป็นไป
คืออย่างบทบาทของแต่ละคนก็ผมรู้สึกว่าแต่ละตัวละครจะโชว์ความเป็นตัวเองออกมาอย่างพี่อาทิตย์ก็จะเป็นพี่อาทิตย์อะไรเงี้ยซึ่งอยากให้ทุกคนได้รอดูเพราะว่ามันมันฮามากคือผมอ่านแล้วผมขำ คือเวลาอ่านบทพี่โจฮานอาทิตย์หรือว่าอีสเตอร์อย่างเงี้ยผมจะเห็นหน้าพี่เงิน
ทุกคนทุกคนนะ
พี่แม็ก
เห็นหน้าทุกคน
จริง
พี่เอิร์ธตลอดเวลา ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูจะรู้ว่าเออมันคือเหมือนเป็นตัวตนเขาออกมาในซีรีส์เลยครับผม
ครับ
แล้วเราคนอื่นได้อ่าน
น่าจะแค่
นี่แค่สอง
ต้นหลิวหรือเปล่าใช่
ไม่เห็นเลยครับ
เตรียมยังอ่ะเราเตรียมร้องไห้กับเพื่อนหรือเปล่าเตรียมยัง
เตรียมยินดีหรือ
เตรียมใส่ไฟยินดีกับเขา
คือแก๊งเพื่อนจิ๋วเนี่ยเขาจะช่วยให้เราได้อาจจะได้คุยได้เจออะไรอย่างนี้ครับต้องรอดู
ช่วยเถอะไม่งั้นใครจะคุยกับใครมองก็อยู่งั้นแล้วก็เดินหนีมองแล้วก็เดินไม่มีคุย เมื่อไหร่มันจะรู้จักกันคุยนะคะ ไม่งั้นรักไม่เกิด
เอาแล้วถ้าบรรดาเพื่อนจิ๋วใครช่วยเรามากที่สุด
น
นอตครับ
ครับนอต
เป็นบาสบาสจะช่วย
จะเป็นแบบหัวโจกในการแบบว่า
หัวตี้หัวตี้
เออ
ใช่ครับแบบวาง
ทำยังไงดี
แผนอะไรเงี้ยให้นี่มาหานี่ให้ได้ครับผม ส่วนพวกเราก็จะมึนพวกสี่หมอก็จะมึนแบบอะไรวะอะไรเงี้ยครับ
ขอเชิญแขกรับเชิญค่ะ
อ่าอ่าอ่าเชิญเชิญเชิญ
ใช่ครับคือเขาตัดเชิญครับเชิญ
ไม่แยกคู่ไม่แยกคู่
อ่าโอเคโอเค
อ่าว่าว่าว่า
คำถามฮะ
part สอง
part สอง
กันแล้ว
read through กันแล้ว ตอนนี้จริงๆอะคิวเปิดกล้องอะอยู่ในเดือนนี้แหละ แต่เราไม่บอกหรอกว่าคิวไหนยังไม่บอก
อ่
รอสัมภาษณ์
เห็นไหมบอกแล้ว
อยู่นะที่ยังไม่ได้บอก
อะไรนะ มีบวงสรวงไปแล้
ส่ง
ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อย
เนี่ย
เนี่ยจำไม่ได้เนี่ย
จำไม่ได้หรอเรา
ไม่ได้ไปเปล่า
part สองบวงแล้ว
ใช่
เรา fitting บวงสรวงกันเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
พร้อมเปิดกล้องเวอร์
แล้วอย่างนักแสดงอ่ะก็อ่านหนึ่งสี่คู่นาโนนอ่านจบหรือยัง
อ่านจบรอบนึงเราก็ส่งตรวจกับนักเขียนครับเรียบร้อย
ซึ่งมันเป็นแบบมันจะแตกต่างจากนิยายไหม
ไม่ต่างเหมือนเดิมเลยไม่ต่างครับ ก็คือคล้ายๆกับของ part หนึ่งครับ ก็คือยึดโครงนิยายเป็นหลักเลย แล้วก็อาจจะมีปรับแบบอย่างเรื่องของไทเกอร์เดินหนาวเงี้ยก็จะลดทอนความรุนแรงลงนิดนึงเพราะว่าในเรื่องค่อนข้างแบบกระโชกโฮกฮากกันไปหน่อย
แรง
กัน
จริงจริง
หักผงหักขา มันก็จะเกินไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะปรับให้อยู่ใน way ของซีรีส์ที่มันเล่าเรื่องได้ครับใช่
อืมยังไง
เราจะไล่จากคู่นี้ก่อน
ต้นฟ้าไต้ฝุ่น
ก็คือต้นฟ้าไต้ฝุ่นก่อน แล้วก็เป็นอาทิตย์ดาวตกแล้วก็จะปิดท้ายด้วยไทเกอร์เดินหนาว
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ละเรื่องใช้เวลาถ่ายทำประมาณเรื่องละสองเดือนประมาณเรื่องละสองเดือนไม่แต่เรื่องเนี้ยเราเป็นปล่อยมา produce แล้วก็จะมีน้องที่มากำกับ
ให้ฝากสอง
ครับ
อ่ะ
เด็กๆฝากเลยเรียนเรื่อง
เมื่อกี้บีเวอร์-ต้นหลิวพูดเยอะแล้วพี่เงินครับ
เรื่องของตัวเอง
ครับผมก็เอ่อฝากอาทิตย์ดาวตกด้วยนะครับสำหรับคู่ของเงินโอ๊ตนะครับผมก็เอ่อผมเชื่อว่าจะออกมา สนุกแน่นอนครับเพราะว่าผมกับโอ๊ตก็คุยกันตลอดว่าแบบเออเราจะ energy มาไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คาดว่าน่าจะได้รับชมเร็วๆนี้ไม่เกิน ไม่เกินปีนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับก็พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับเราก็จะทำการบ้านแล้วก็ เสิร์ฟความสุขความ happy แล้วก็ทำการบ้านให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับผม
รอดูชม
อ่า
ใช่
ครับส่วนผมก็เป็นอ่าตัวแทนนะครับจากเรื่องไทเกอร์เดือนหนาวเพราะว่าคู่ผมติดภารกิจในวันนี้นะคือน้องก๊อฟนะครับก็ ฝากทุกคนติดตามไทเกอร์เดือนหนาวด้วยนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า หมู่เพื่อนนะครับเป็นเรื่องกับเพื่อนที่ เพื่อนแอบชอบเพื่อน แต่เราไม่กล้าบอกเพื่อนอ่าประมาณนี้ก็เรื่องราวก็จะมีความ ชีวิตจริงก็ ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคงั้นก็ฝากติดตามทั้งสามเรื่องด้วยนะครับ
ครับฝากพวกผมเป็นตัวแทนจากต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับ
อ้าว
แฟนๆจะได้ดูพวกเราเป็นคู่แรกนะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนว่าอยากให้เปิดใจกับเรื่องนี้นะครับฝากเอ่อฝากกับแฟนนิยายทุกคนนะครับ ว่าเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดให้ตรงกับนิยายที่เอ่อทุกๆคนได้ดูนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนใน part เนี่ยคือตั้งใจมากอยู่แล้ว แล้วก็หวังว่า คนดูทุกคนจะมีความสุขไปกับพวกเรานะครับผม
ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ Fourever You Part สองนะครับพวกเรา สิบ คน ได้ดูแน่นอนครับ
<laughs> เว้นไว้ก่อน
อ่าฝากผลงานส่วนตัว
อ๋อ
เอาหนัง
มา
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
พี่เอิร์ธ
หนังพี่เอิร์ธหนังพี่เอิร์ธ
อ๋อ ฝากย้อนดู Fourever You Part หนึ่งด้วยนะครับถ้าแบบว่าระหว่างรอดูอะไรอย่างงี้ เพื่อจะได้แบบ อ๋อรำลึกชาตินึกออกแล้ว เพราะว่าไปดูเรื่องอื่นมาเยอะ ก็จะได้แบบ อ๋อมันเป็นงี้แล้วจะได้ต่ออะไรอย่างงี้นะคะ ฝากเรื่อง Easter Hill แล้วก็
โจฮันนอร์
โจฮันนอร์ทนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
แล้วฝากตัวเองของตัว
ขอบคุณ
อ๋อ ของหนูขออนุญาตฝากนิดนึงนะครับ
เออฝากฝากนี้
ปีนี้มีภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูนี่ได้เล่นแล้วพนอสองนะครับ น่าจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ